เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เออสตีเพื่อนๆชาวกินแม่ทุกคนวันนี้นะครับก็พบกับคลิป patch นี้ไปการประจำอัปเดตของคุกกี้รสพีชขาวแล้วก็การ buff ของคุกกี้รสพีชนะผมก็เริ่มกันด้วยคุกกี้หน้าปั้นเนาะอันดับหนึ่งเนี่ยผมให้ สอง ตัวนะในรอบนี้ก็จะมีตัวของพีชแล้วก็ตัวของแม่วานเนาะเริ่มต้นด้วยตัวของพีชกันก่อนพีชเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ buff มาค่อนข้างแบบโหดมากๆเลย เป็นตัวที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของการเล่นชิงถ้วย แล้วก็เล่นตัวของ Breakout เนาะในสนามแข่งปัจจุบันเนี่ยน้องเล่นได้ทั้ง สาม ด่านนะแต่ว่าอาจจะติดตรงด่าน เอ็ม สอง นิดนึงแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่หรือแย่อะไรเนาะส่วนในการเล่นเป็นผลัดสองก็ดีเหมือนกันเพราะว่าสามารถเล่นเป็นผลัดสองจังหวะคิวก็ใหญ่หนึ่งขวดได้ ส่วนในการเล่นเบรกเนี่ยแน่นอนได้เปรียบมากอยู่แล้วเพราะว่ามีสัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถในการชุบชีวิตเนาะก็น้องเนี่ยสามารถทดแทนพวกตัว Legendary หลายๆตัวในการเล่นเบรกได้เลยนะ ดังนั้นพีทเนี่ยเลยเป็นตัวที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่จะหาตัวอรรถประโยชน์มาใช้เนาะต่อมาก็จะเป็นตัวของแม่วานเนาะแม่วานเนี่ยใน patch นี้ผมยกให้มันเป็นหนึ่งในตัวชิงถ้วยที่ดีเป็นอันดับต้นๆนะตอนนี้เลยเนาะอาจจะไม่ใช่ตัวที่เป็นถึงกับขั้น top หนึ่งแต่ว่าในเรื่องการเล่นเนี่ยมันมีข้อดีที่ดีกว่าพีทคือมันเล่นง่ายแบบมากพีทเนี่ยมันมีข้อเสียคือมันจะมีความจุกจิกวุ่นวายเยอะ ดังนั้นก็เลยให้ทั้ง สอง ตัวเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งไปคือทั้ง สอง ตัวมันมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกัน ดังนั้นก็เลยเป็นผลที่ให้อันดับหนึ่งเข้าไปทั้งคู่เลยเนาะต่อมาอันดับสองเนาะก็จะยกให้เป็นตัวของเครปเนาะเครปเนี่ยก็แอบดู drop ลงนิดหน่อยใน patch นี้เนาะเหตุผลหลักเลยคือใน เอ็ม หนึ่ง เนี่ยมีการปรับโครงสร้างด่าน มันทำให้เซตเครปที่ใช้ผลัดสองเกรปฟรุตเนี่ยก็ด้อยไปเนาะเพราะว่ามันไม่สามารถใช้สมบัติทำแต้ม สาม ชิ้นผัดเกรปฟรุตเนี่ยไปถึงขวดเลือดได้แล้ว มันต้องเสียสละสมบัติทำแต้มชิ้นหนึ่งเนี่ยไปใส่สมบัติเพิ่มระยะทาง มันก็เลยทำให้แต้มด้อยลง แล้วพอไปเทียบกับเซตแม่วานก็เลยทำให้เซตแม่วานเนี่ยดูโดดเด่นขึ้น แต่ว่าเครปก็ยังมีข้อดีในเรื่องของความอรรถประโยชน์ในด้านการชิงถ้วยนะ ผลัดหนึ่งก็ดีผลัดสองก็ได้เนาะก็เลยให้อยู่อันดับสองไปเนาะอันดับสามก็จะยกให้เป็นตัวของพลัมเช่นเดิมให้อยู่ที่เดิมเนาะพลัมเนี่ยถ้าเทียบกับตัวของเครปผมให้เครปดีกว่านะเพราะว่าเครปค่อนข้างจะอรรถประโยชน์กว่าเนาะต่อมาอันดับสี่เนาะก็จะยกให้เป็นตัวของพีชขาวตัวใหม่ล่าสุดเนาะพีชขาวเนี่ยก็ถือว่าจริงๆเป็นตัวที่เก่งนะแล้วก็ค่อนข้างใช้งานได้ดีเลยเนาะแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียนิดนึงตรงที่ว่าตัวมันมีข้อเสียเรื่องการทำระยะทางเนาะในการเล่นเป็นผลัดแรกเนี่ยมันต้องพึ่งสมบัติเครื่องยนต์ในการเล่นเป็นผลัดสองเนี่ยมันก็อารมณ์เหมือนเกรปฟรุตที่เรื่องระยะทางเนี่ยก็อาจจะด้อยนิดนึงเนาะดังนั้นมันเลยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับทุกตัวทุกด่านขนาดนั้น แต่ว่าในเรื่องการเล่นเนี่ยก็ถือว่าต้องยอมรับว่าเป็นตัวที่แต้มค่อนข้างดีนะครับใน patch นี้เนี่ยผมก็เลยให้อยู่อันดับ สี่ ไปนะ ส่วนอันดับห้านะผมก็จะใกล้เคียงกันอย่างตัวของไนเนตจริงๆไนเนตเนี่ยหน้าที่คล้ายๆกับพีชขาวเลย แต่ว่าตอนนี้เหตุผลที่ผมให้พีชขาวอันดับสูงกว่าเนี่ยหลักๆเลยคือพีชขาวแต้มดีกว่านะแต่ว่าไนเน่เนี่ยก็จะมีข้อดีคือในการเล่นเป็นผลัดสองมันจะค่อนข้างโอเคกว่า เพราะว่ามันทำระยะทางได้ดีกว่านะแต่ใน patch นี้เนี่ยพีชขาวมันยังถือว่าเป็นผลัดสองที่เล่นได้ทั้ง สาม ด่าน ดังนั้นก็เลยให้ตัวของไนเน่เนี่ยด้อยกว่าเล็กน้อยใน patch ตอนนี้เนาะ ในอนาคตใน patch หน้าที่จะมีการอัปเดตด่าน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ใหม่เข้ามาปุ๊บ ถ้าเกิดมันมีการอัปเดตด่านไกลเข้ามาเนี่ยอาจจะให้ไนเน่ดีกว่านะ ก็ต้องรอดู patch หน้าอีกทีนึงสำหรับคุกกี้หน้าปั้นก็จะมีประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ผัดสองหน้าปั้นกันเนาะ ผัดสองหน้าปั้นก็ในเรื่องของการปั้นเนี่ยผมก็จะแนะนำตัวเป็นจังหวะต่างๆ ก็ไปเลือกใช้เอาตามตัวของคุกกี้ผัดแรกที่เราใช้กันเนาะสำหรับอย่างแรกก็จะเป็นจังหวะเล่นกับอะไรก็ได้เนาะผมก็แนะนำแค่โสมตัวเดียวนะโสมเนี่ยมันเป็นตัวฟรีที่ได้จากโหมดเนื้อเรื่องเนาะมันสามารถหยิบมาใช้ประทังชีวิตก่อนได้ ในปัจจุบันเนี่ย meta เราไม่ค่อยนิยมเล่นตัวสายชุบเท่าไหร่เนาะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะนิยมเล่นพวกตัวที่เป็นจังหวะล็อกจังหวะลงตัวกับเซตผัดนั้นซะมากกว่า แต่มันจะจบได้เยอะกว่านะ meta ตอนนี้เนาะต่อมาจังหวะเก็บก็เรื่อยอีกหนึ่งขวดเนาะผมก็จะแนะนำเป็นตัวของเครปมะนาวแล้วก็ตัวของพีชที่เพิ่ง buff มาใหม่เนาะก็เอามาทดแทนในตัวของเฟอร์เรสเนาะสำหรับปัจจุบันตอนนี้เนี่ยสามตัวนี้ผมจะเห็นเป็นตัวที่ยืนพื้นแล้วก็นิยมเล่นกันมากที่สุดนะสำหรับตัวของเครปเนี่ยก็ถือว่ายืนพื้นแล้วก็เล่นค่อนข้างง่าย ส่วนมะนาวเนี่ยจะได้เปรียบในฐานะตัวสายเยลลี่นะครับส่วนพีชก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีแต่ว่ามันจะมีแอบมีจังหวะนรกนิดนึงนะครับก็คือตอนจังหวะที่เรียกน้องลงมาครั้งแรกตอนกด booster วิ่งผลัดอะน้องมันจะติดวิ่งความเร็วแสงมาถูกไหมตรงจังหวะนั้นอะเรามีโอกาสพลาดค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าไอ้โจรไม้ไผ่อะมันจะมี hitbox ที่เราจำเป็นต้องเอาตัวคุกกี้วิ่งไปชน มันก็จะเป็นข้อเสียตรงจุดนี้นะที่ทำให้มันแอบเล่นยากหน่อยเนาะต่อมาจังหวะเก็บก็เล่นหนึ่งขวดบวกสองขวดเล็กเนาะผมก็แนะนำเป็นตัวของน้องเปปเปอร์มินต์แล้วก็ตัวของน้องยุกวาเนาะจริงๆก็จะมีลำไยด้วยแต่ว่าที่ไม่ใส่เข้ามาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัว legend ก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำมาก แต่ถ้าใครมีลำไยอยู่ก็สามารถหยิบมาใช้ในจังหวะนี้ได้เนาะต่อมาจังหวะเก็บก็เล่นอีกหนึ่งขวดบวกสามขวดเล็กเนาะจะเหมาะกับบางเซตที่จังหวะมันลงตัวซะมากกว่าเนาะต่อมาจังหวะเก็บคนใหญ่สองขวดเนาะก็ตอนนี้เนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นตัวของไนเนตพีชขาวแล้วก็ตัวของเกรปฟรุตนะ ซึ่งที่เอาลิ้นจี่ออกจากหน้าตารางเนี่ยเหตุผลก็เหมือนกับข้อลำไยนมก็คือมันเป็นตัว legend ก็อาจจะปั้นยากใช้ยากนิดนึง ก็จะแนะนำตัว epic มากกว่าเนาะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเชียร์ไนเน่กับพีชขาวมากกว่านะ ส่วนเกรปฟรุตจะค่อนข้างเฉพาะทางเนาะเกรปฟรุตอาจจะยังได้อยู่ต่อหรืออาจจะได้ออกก็ได้ ก็ต้องรอดูด่านอัปเดตมาอีกทีนึง ต่อมาจังหวะเก็บคนใหญ่สองขวดบวกสองขวดเล็กเนาะปัจจุบันตอนนี้ไม่ค่อยนิยมเล่นกันเท่าไหร่เนาะพวกเซตที่เคยแบบนิยมเล่นกันในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมัน drop ออกจาก meta ไปเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นเซตมะม่วงเซตมากะลงเซตตัวของอะโลเวล่าอะไรก็ตามเนาะตัวพวกนี้มัน drop ไปก็เลยทำให้ผัดสองจังหวะเนี้ย drop ตามไปด้วยนั่นเองนะสุดท้ายก็จะเป็นจังหวะที่ไม่มีขวดเลือดเนาะก็จะแนะนำแม่วานเป็นหลักนะ ซึ่งจริงๆมันจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวของเจ้ามารดำเนาะแต่ว่าเจ้ามารดำก็เหตุผลเดียวกับพวกลำไยลิ้นจี่เนาะพอมันเป็นตัว legendary ก็ไม่ค่อยอยากใส่เข้ามาในตารางตรงจุดนี้เท่าไหร่ ต่อมาคุกกี้ที่ควรมีหรือมีก็ดีเนาะอย่างแรกเลยก็จะเป็นคุกกี้เก็บเหรียญ ผมก็แนะนำเป็นตัวของ mint choc cheesecake เนาะก็สำหรับคนที่สงสัยว่าจะไปเก็บเหรียญด่านไหนดี ผมก็แนะนำว่าถ้าไม่ไปเก็บเหรียญในตัวของด่านเบรกเหรียญก็ไปเก็บในตัวของด่านชิงถ้วยนะตอนนี้เนาะชิงถ้วยนะตอนนี้เนี่ยด่านจะค่อนข้างไม่ไกลมาก ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม ก็สามารถเล่นได้ทั้ง สาม ด่านเลย แต่ว่า ถ้าเอาแบบชัวร์ๆหน่อยก็จะแนะนำ เอ็ม สอง นะผมเพราะว่า เอ็ม สอง เนี่ยระยะมันสั้นกว่ามีโอกาสไปเก็บขวดเลือดถึงได้ง่ายกว่านะผมต่อมาสำหรับคุกกี้ Legendary นะผมก็จะเป็นในกรณีที่ถ้าคุณปั้นได้มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่ามันจะเป็นคุกกี้ที่สามารถหยิบมาใช้ทำแต้มได้ค่อนข้าง top tier นะผมก็ตอนนี้เนี่ยจะมีเจ้ามารดำเป็นตัวยืนพื้นนะณตอนนี้เจ้ามารดำถือว่าเป็นคุกกี้อันดับหนึ่งของเกมนะผมอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำรองลงมาก็จะเป็นลิ้นจี่นะผมลิ้นจี่เนี่ยทำแต้มได้ค่อนข้างดีเหมือนกันณ meta ตอนนี้แล้วก็บวกกับมันค่อนข้างอรรถประโยชน์นะเล่นเบรกได้เล่นผัดสองได้นะต่อมาสำหรับคุกกี้ที่เหมาะ Breakout นะก็นอกจากตัวของพีที่แนะนำไปในตัวของตัวหน้าปั้นแล้วเนี่ยตัวที่ผมแนะนำเพิ่มขึ้นมาอีกก็จะเป็นตัวของวิปปิ้งแล้วก็พังอุ่นนะซึ่งเราจะได้เห็นหน้าตัวพวกเนี้ยใน meta Breakout ค่อนข้างบ่อยก็เลยแนะนำสองตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของช่องใหม่นะอันนี้ผมก็ได้ทำการเพิ่มช่องใหม่เข้ามาในตัวของตารางนั่นก็คือคุกกี้ฟรีที่สามารถหยิบมาใช้ได้นะหรือใช้ได้ค่อนข้างโอเคเนาะด้วยความที่เกมเนี่ยช่วงนี้มันจะมีการแจกคุกกี้ในกิจกรรมแล้วก็มีตัวของคุกกี้ที่แจกออกจากโหมดเนื้อเรื่องมันก็จะมีบางตัวใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างสำหรับตัวที่ผมมองว่าสามารถหยิบมาใช้งานได้ค่อนข้างโอเคในตอนนี้เนี่ยก็จะมีห้าตัวนี้นะก็จะมีตัวของบีทรูทมีตัวของน้องแซงออนเร่นะน้องมัชเมลโล่เดวิลแล้วก็ตัวของโสมนมสำหรับคุกกี้หน้าปั้นที่แนะนำก็จะมีประมาณนี้นมต่อมานะผมเราจะมาต่อกันที่คุกกี้ที่มาแรงประจำการอัปเดตนี้กันนมก็ตัวที่ผมขอพูดถึงเลยก็จะเป็นตัวของยุกวาเนาะก็ยุกวาเนี่ยเป็นตัวล็อกประจำ Breakout season นี้อย่างตัวของ Breakout หนีเตาอบแม่มดนมแล้วก็ในตัวของ Breakout ตำนานแห่งยุทธภพเนี่ยที่เป็นเบรกเหรียญเนี่ยน้องก็สามารถหยิบมาใช้ได้เช่นกันในฐานะผัดแรกนะใครที่เป็น main Breakout ช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจที่จะหยิบมาใช้นะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวอื่นที่ก็สามารถใช้งานได้ดีใน Breakout ตัวของหนีเตาอบแม่มดนมอย่างเช่นน้องเทียนแล้วก็กระต่ายที่สามารถหยิบไปใช้ได้หรือจะเป็นตัวของอัศวินปลาไหลไฟฟ้าที่สามารถยกไปใช้ได้นะผมก็จะแนะนำตัวที่เหมาะ Breakout นะช่วงนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะต่อมานะผมในส่วนของคุกกี้ที่ความน่าปั้น drop ลงหรือไม่ค่อยน่าปั้นนะผมก็ขอพูดถึงตัวที่ drop ไปจากตารางนะผมซึ่งในรอบนี้ก็จะมีกันทั้งหมดสองตัวเนาะตัวแรกก็จะเป็นตัวของเฟเรสนะผมหลังจากที่ยื้อยึงกันมานานนะในตารางผมก็ได้ตัดสินใจที่จะถอดน้องเฟเรสออกจากตารางเป็นที่เรียบร้อยนะผมเนื่องจากในช่วงนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าคุกกี้ใหม่ๆมาเนี่ยสามารถใช้งานทดแทนเฟเรสได้ค่อนข้างดีนะไม่ว่าจะเป็นในทั้งฐานะผัดแรกแล้วก็ผัดสองนะแต่ถามว่าน้องยังเล่นได้ไหมจริงๆน้องยังเล่นได้นะเป็นตัวที่ดีมากเหมือนกันแต่ว่าแต้มมันสู้พวกตัวใหม่ๆไม่ไหวแค่นั้นเองนะตัวต่อมาที่ก็ drop จากตารางด้วยความที่มีตัวใหม่ที่เก่งกว่านะก็จะเป็นตัวของกล้วยเนาะกล้วยเนี่ยก็เหตุผลเดียวกันกับเฟเรสเลยคือมันมีตัวจังหวะเดียวกันที่ทำหน้าที่ได้ดีกว่าเนาะแต่ว่ามันก็ยังเป็นตัวที่สามารถหยิบมาเล่นได้เนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นชิงถ้วยในการเล่น Breakout อะไรเงี้ยในจังหวะเดียวกันเนี่ยมันสามารถพอหยิบไปทดแทนได้เนาะต่อมาเนาะก็จะเป็นในส่วนของคุกกี้ Legendary เนาะก็อย่างที่รู้กันว่าใน patch นี้เนี่ยมีการอัปเดตตัวของเจ้ามันดำเข้ามาซึ่งเจ้ามันดำเนี่ยก็เป็น legend ที่ดีที่สุดในตอนนี้เนาะก็สามารถทำแต้มได้ค่อนข้างที่จะดีดไปจากเพื่อนพอสมควรนะส่วนคุกกี้ตัวอื่นเนี่ยที่ผมแนะนำให้ปั้นรองลงมาก็จะเป็นตัวของลินจีเนาะก็อย่างที่บอกไปว่าลินจีเนี่ยเป็นตัวอรรถประโยชน์นะผมเล่นเบรกได้เล่นตัวของการเล่นเป็นผัดสองได้ส่วนตัวที่แบบดีรองลงมาหน่อยก็จะเป็นพวกลำไยสตีเวียอะไรพวกนี้นะผมแต่ว่า ตัวพวกนี้ผมก็จะไม่แนะนำมากเท่าไหร่ละ patch เนี้ยผมไม่ค่อยเชียร์ลำไยมากเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยลำไยเล่นเป็นผลัดแรกเนี่ยโหดแค่ด่านเดียวนะครับส่วนสตีเวียก็จะมีลิ้นจี่ที่ทำหน้าที่แทนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีกว่านะครับซึ่งในการปั้นตัว Legendary เนี่ยก็อย่างที่เคยกล่าวๆไปเนาะว่าการจะปั้น Legend เนี่ยคุณต้องปั้นให้ตัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ว่าจะเป็นตัวคุกกี้ candy สัตว์เลี้ยงนะต่อให้ปั้นคุกกี้ตันแต่ปั้น candy ไม่ตันเราก็หยิบตัวพวกเนี้ยมาใช้งานไม่ได้อยู่ดี แต้มเนี่ยก็สู้พวกตัว epic ไม่ได้นะดังนั้นถ้าเกิดคุณปั้นแล้วมันออกมาครึ่งกลางอ่ะคุณจะเสียทรัพยากรฟรี ถ้าคุณเป็นสายฟรีที่ไม่ได้แบบมีทรัพยากรเยอะอะไรขนาดนั้น ผมไม่แนะนำให้ปั้นคุกกี้ Legendary ด้วยประการทั้งปวงนะ หรือถ้าคุณเป็นสายเปย์ก็จัดหนักจัดเต็มไปเลยนะผมเพราะว่าตัวพวกนี้มันใช้งานได้ค่อนข้างยาวนาน ถ้าเทียบกับพวกตัวคุกกี้ epic นะ ทีนี้มาต่อกันที่สัตว์เลี้ยงกัน สัตว์เลี้ยงก็เหมือนเดิมปั้นคุกกี้คู่หูตัวไหนก็ปั้นสัตว์เลี้ยงคู่หูตัวนั้นนะผมเพราะจะได้เรื่องของ combo bonus เนาะก็บางตัวมีสัตว์เลี้ยงสองตัวก็ปั้นสองตัวไปเลย เพราะว่าจะได้ใช้ในสถานการณ์ที่ต่างกันนั่นเอง ต่อมาสำหรับสมบัตินมสมบัติเนี่ยในแผ่นนี้ก็จะมีการ buff เมล็ดลูกพีชสดเข้ามานมสำหรับเมล็ดลูกพีชเนี่ยปัจจุบันตอนนี้จริงๆมันเป็นสมบัติที่ดีนะ แต่ว่ามันค่อนข้างมีข้อจำกัดเยอะนะผมเนื่องด้วยตัวมันเป็นสมบัติที่ไม่สามารถดูดเข้าตัวได้ ก็เลยทำให้มันอาจจะใช้ยากในบางด่านบางสถานการณ์นะผมก็หลักๆเนี่ยจะนิยมใช้กับพีชที่มี combo ซะมากกว่า แต่ถ้าไม่มี combo เนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็นหยิบมาเล่นนะผมแต่ว่าเมล็ดลูกพีชเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามคือมันเป็นสมบัติที่หาได้ฟรีจะหมดเนื้อเรื่องนะครับพอมันเป็นสมบัติฟรีเนี่ยแน่นอนทุกคนก็จะมีสมบัติชิ้นเนี้ย level max กันอยู่แล้ว ใครที่ไม่มีสมบัติทำแต้มดีๆใช้ในช่วงนี้เนี่ยเคลียร์หมดเนื้อเรื่องแล้วสามารถหยิบเมล็ดลูกพีชสดเนี่ยมาใช้ได้เลยนะครับสำหรับสมบัติทำแต้ม epic ที่ผมแนะนำในช่วงนี้เนี่ยหลักๆยืนพื้นก็จะเป็นหูฟังวาฟเฟิลแล้วก็ตัวของฟักทองประดับ Happy Party นะครับส่วนชิ้นอื่นเนี่ยก็ตามแต่ combo ตามแต่จังหวะนะจริงๆสมบัติแต่ละชิ้นเนี่ยแต้มไม่ห่างกันมากนะมันขึ้นอยู่กับว่าเซตนั้นเนี่ยจังหวะให้แต้มสุดท้ายของสมบัติอ่ะมันทันหรือเปล่ามันเป๊ะหรือเปล่า ซึ่งมันก็ไม่ได้ถึงกับขั้นซีเรียสขนาดนั้นนะมันแค่ทำให้แต้มอาจจะโดดขึ้นมาประมาณ สี่ถึงห้า ล้านอะไรเงี้ย ดังนั้นใครมีชิ้นไหนเลเวลเยอะก็ใช้ชิ้นนั้นนะต่อมาสำหรับสมบัติเยลลี่หมีนะสมบัติเยลลี่หมีเนี่ยปัจจุบันก็ถือว่านิยมใช้นะ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมี เอ็ม สาม เอ็ม สี่ ที่ใช้ในตัวของสมบัติเยลลี่หมีนะอย่าง เอ็ม สาม ก็จะใช้แหวนหมีสีเหลือง ส่วน เอ็ม สี่ เนี่ยก็จะใช้พวกสปอตไลท์แหวนหมีจี้หมีผีหมีอะไรพวกนี้นะส่วนในตัวของ Breakout เนี่ยก็จะมีตัวของหมีรุ้งที่ใช้ในตัวของ Breakout หนีเตาอบแม่มดนะต่อมาสมบัติสายเยลลี่นะสมบัติสายเยลลี่เนี่ยก็ถ้าเป็น Breakout ก็จะเล่นกับผัดวิปปิ้งเนาะจะเป็นตัวของฝนดาวตกแล้วก็ลูกโป่งอะไรพวกนี้แล้วก็เจาะคำสาปส่วนในการเล่นชิงถ้วยเนี่ยก็จะมี เอ็น สาม นั่นเองนะก็สำหรับตัวของสมบัติฝนดาวตกเนี่ยอันเนี้ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่สามารถใช้ลูกโป่งมาทดแทนได้นะถึงแม้ว่าความสามารถสมบัติมันจะเหมือนกันแต่ว่าแต้มมันต่างนะต่อมาสำหรับสมบัติ speed นะสมบัติ speed เนี่ยในช่วงนี้ก็จะนิยมฮอตฮิตกันมากขึ้นเพราะว่าจะมีเซตเจ้ามารดำแล้วก็เซตแม่วานที่จะนิยมใช้กันนะสำหรับตัวของปืนฉีดน้ำมาน้ำที่เพิ่ง buff มาเนี่ยเรียกได้ว่าโหดมากนะแล้วก็ตัวของสมบัติท้องฟ้าจำลองที่มาก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะ ส่วนสมบัติชิ้นอื่นเนี่ยจะเป็นชิ้นตัวเลือกรองนะผมต่อมาสมบัติสายทำลายนะผมสมบัติสายทำลายในยุคนี้ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะผมแต่ว่าก็จะอาจจะมีโอกาสได้เล่นในบางเบรกบ้างนะ ก็สลับสลับกันใช้ไปนะผมต่อมาสำหรับสมบัติที่ควรมีนะผมก็เหมือนเดิมผมยังให้เครื่องยนต์กับไข่ชุบยังเป็นชิ้นที่ความสำคัญสูงที่สุดเหมือนเคยนะผมอย่างตัวของเครื่องยนต์มันให้ speed บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์มันทำให้หลาย ๆ เซตไปเก็บกดเลือดถึงได้ ส่วนไข่ชุบเป็นชิ้นที่ช่วยต่อเติมจังหวะ บางเซตที่จังหวะไม่ดีพอใส่ไข่ชุบไปก็ใช้ skill ทัน แล้วก็จะมี สอง ชิ้นที่ผมเพิ่มเข้ามาในตารางนี้เนอะก็จะเป็นตัวของโล่ศักดิ์สิทธิ์กับตัวของเข็มทิศเนอะโล่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นสมบัติที่ได้ฟรีจากโหมดเนื้อเรื่องนะ ความสามารถของมันคือให้โล่แล้วก็ให้แม่เหล็กเนอะซึ่งมันจะไป combo กับสมบัติตัวของเข็มทิศ เข็มทิศเนี่ยมันเป็นสมบัติสายให้แต้ม แต่ว่ามันจะมีความสามารถพิเศษที่บางคนก็อาจจะไม่รู้เนอะคือสมบัติชิ้นนี้เนี่ยถ้าเราใส่ไปปุ๊บมันจะทำให้แม่เหล็กของคุกกี้ก็จะทำให้กลายเป็นซูเปอร์แม่เหล็กเนอะไม่ว่าจะเป็นแม่เหล็กจากความสามารถคุกกี้ แม่เหล็กจากออร่าแม่เหล็กจากความสามารถสมบัติต่างๆ ก็จะกลายเป็นซูเปอร์แม่เหล็ก ดังนั้นพอมันไป combo กับโล่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้โล่กลายเป็นซูเปอร์แม่เหล็กเนอะซึ่งสมบัติ สอง ชิ้นนี้เนี่ยจะนิยมเล่นในเบรกซะส่วนใหญ่นะ มันจะมีบางจังหวะในเบรกที่เขาจะใช้สมบัติชิ้นนี้เนี่ยในการเล่นกับ combo bonus time เนอะแล้วก็เข็มทิศเนี่ยมันช่วยให้ในการเล่นในบางด่านอะไรเงี้ยมันเล่นง่ายขึ้น ยกตัวอย่างอย่างสวงสวรรค์ดอกบัวที่มันจะมีเยลลี่อัญมณีเหรียญบัวที่ปกติเนี่ยใช้แม่เหล็กปกติดูดไม่ได้ ถ้าเราใส่เข็มทิศไปปุ๊บมันก็จะทำให้ดูดได้ก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นเนอะสุดท้ายก็จะเป็นสมบัติ legend เนอะสำหรับตัวของสมบัติ legend เนี่ยก็จะมีตรีศูลกับตัวของฝนดาวตกที่ยืนพื้นในยุคนี้ที่นิยมใช้กันเนอะสำหรับตรีศูลเนี่ยเป็นสมบัติสายทำแต้มที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้ อันนี้หลายคนก็จะชอบถามผมบ่อยๆว่ามันมีอะไรแทนได้บ้างเนอะกรณีของตรีศูลเนี่ยมันเหมือนกับกรณีของสมบัติทำแต้มเลยคือ คุณมีสมบัติทำแต้มชิ้นไหน คุณสามารถใช้มันแทนตัวของตรีศูลได้เลย ส่วนอีกชิ้นหนึงอย่างฝนดาวตกเนี่ยชิ้นนี้ก็อย่างที่กล่าวไปว่ามันเป็นสมบัติที่ค่อนข้างสำคัญกับสายเยลลี่นะด้วยความที่มันไม่มีสมบัติชิ้นไหนเนี่ยสามารถมาทดแทนตัวของสมบัติชิ้นนี้ได้นะดังนั้นถ้าคุณจะเลือกจำเป็นที่จะต้องปั้นสมบัติ legend สักชิ้นหนึ่งเนี่ยผมอาจจะให้มองไปทางฝนดาวตกมากกว่านะเพราะฝนดาวตกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีผลกับแต้มเยอะกว่าถ้าเทียบกับตัวของตรีศูลเนอะก็จบกันไปแล้วเนอะสำหรับ patch นี้ปั้นอะไรดีการประจำอัปเดตของพีชขาวแล้วก็การ buff ของคุกกี้รสพีชเนาะก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะก็สามารถ comment สอบถามไว้ได้เนอะเดี๋ยวผมจะไปตอบ comment ให้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนอะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วย ถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย